คนสามประเภท ที่เรา ควรที่จะเลิกสนใจนะคะ ถ้าเรา พยายามที่จะเข้าไปสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ ให้ไปในทิศทางเชิงบวกแล้ว แต่ก็ไม่ได้ผล คนประเภทแรกคือเป็นมนุษย์จอมก่อกวนนะคะ ไม่ว่า ใครหรือ ตัวเราเอง จะทำอะไรก็ตามเขาก็จะพยายามเข้ามาก่อกวนสารพัดเพื่อให้เกิดความรำคาญ ก็อย่างเช่น คนอื่นเขานั่งทำงานกันทั้งหมด แต่ กลับเปิดเพลงเสียงดังโดยที่ไม่สนใจโลกเลยค่ะ เสียงดังประมาณไหนก็ให้นึกถึง เวลาเราไปงานวัดนะคะ คือเสียงประมาณนั้น สำหรับ คนประเภทที่สองคือ มนุษย์จอมนินทานะคะ คนกลุ่มนี้ ถ้าตัวคนเดียวจะไม่ค่อยกล้าพูดสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเมื่อจับกลุ่มกันเมื่อไหร่ ก็เริ่มที่จะพูดนินทากัน นินทาในแบบที่ไม่ว่าใครหรือ ตัวเราทำอะไรก็ตาม เขาก็จะพูด ไปในทิศทางเชิงลบ ถึงขั้นดิสเครดิตเราเลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้คนอื่น มองหรือเข้าใจ ตัวเราไปในไปในทิศทางเชิงลบ แต่ก็ อย่าได้สนใจค่ะ เรารู้ว่าเราเป็นคนยังไง สำหรับคนประเภทที่สามคือ เป็นคน เป็นมนุษย์ ชอบแบบสร้างสถานการณ์ให้คนทะเลาะกันนะคะ คนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มคนที่อันตรายที่สุด ถ้าเราเข้าใกล้ เราก็อาจจะตกเป็นเครื่องมือ ในสถานการณ์ที่เขาสร้างขึ้นมานะคะจะไม่ว่า ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เราต้องออกห่างทันทีเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆฟังแล้ว คิดว่ามีประโยชน์ก็เมนบอก Pew ด้วยนะคะ หรือว่ามี คำถามอะไรอยากแชร์ก็ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ